มุมข่าว..เยาวชนวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูการฝึกซ้อมของน้องๆโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบที่อยู่ในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้บรรยากาศของด้านหลังของดิฉันก็จะเห็นว่าตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมกันอย่างแข็งขันเลยค่ะแต่วันนี้จะมีกีฬาอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
นี่คือภาพการฝึกซ้อมอย่างตั้งใจเพื่อฝึกทักษะด้านกีฬาของนักเรียนในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้หลักสูตรแผนการเรียนวิทยาศาสตร์กีฬาของโรงเรียนนาทวีวิทยาคมซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งหวังให้กีฬาเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการศึกษาที่จะทำให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำและดึงความสามารถด้านกีฬาของเยาวชนในพื้นที่ให้ได้รับโอกาสพัฒนาศักยภาพและความสามารถเฉพาะตัวที่แท้จริง ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนในโครงการจำนวน 281 คน นอกจากนี้โรงเรียนนาทวีวิทยาคมยังได้เปิดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในหลักสูตรห้องเรียนสามัญทั่วไปและห้องเรียนอิสลามแบบเข้มอีกด้วย
ก็ในส่วนของโรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ว่าที่นี่จะมีหลักสูตรที่พิเศษอยู่ก็เป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติทั่วไปแล้วก็มีอิสลามแบบเข้มนะครับแล้วที่สำคัญมากก็คือเรื่องของโรงเรียนสานฝัน การกีฬานะครับสู่การศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งโครงการนี้เป็นการริเริ่มโดยรัฐบาลนะครับที่มองว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยจะเป็นโจทย์ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงเรื่องของความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาแล้วก็การสร้างโอกาสดีๆในการที่จะดำรงชีวิตของนักเรียนในพื้นที่นะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่องของนักเรียนออกกลางคันแล้วก็จำนวนนักเรียนซึ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงการสานฝันการกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญนะครับแล้วก็พัฒนานักเรียนมาอย่างต่อเนื่องครับ
จุดประกายความฝันมุ่งมั่นสู่อนาคตปรากฏสู่ความสำเร็จเป็นอีกหนึ่งสโลแกนของโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ที่ได้นำกีฬาทั้งหมด 5 ชนิดมาเป็นแนวทางการสอนประกอบด้วยกีฬาฟุตบอลกีฬาวอลเลย์บอลกีฬากรีฑากีฬาเซปักตะกร้อและกีฬามวยไทยแต่กว่าน้องๆเหล่านี้จะเข้ามาเรียนได้นั้นก็ต้องผ่านกระบวนการสอบคัดเลือกตามความถนัดโดยจะมีกรรมการหลายฝ่ายเป็นผู้พิจารณา
ตอนแรกบ้านอยู่สตูลค่ะไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็ แบบโค้ชเขาแนะนำว่ามาอยู่นี่ไหมอยู่ฟรีกินฟรีมีทุนให้เรียนต่อแบบนี้ค่ะ โครงการสานฝันก็เลยว่า สนใจค่ะก็เลยลองแบบ คือที่บ้านก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไรขนาดนั้นก็เลยแบบโอเคค่ะมาอยู่ฟรีกินฟรีแค่มาซ้อมก็เลยแบบสนใจก็เลยมาเรียนต่อที่นี่ก็ขอบคุณสำหรับ ที่อยู่ขอบคุณมิตรภาพดีๆค่ะแล้วก็ขอบคุณโค้ชขอบคุณ โอกาสดีๆที่ได้ไปแข่งที่ต่างๆ ขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะที่แบบ ทำให้ได้ โอกาสมาก ถ้าได้อยู่โครงการนี้คือได้โอกาสมากเลยค่ะแบบได้ไปแข่งขัน ถ้าสมมติว่าอยู่ข้างนอกน่าว่าน่าจะไม่ได้มีโอกาสเยอะขนาดนี้ค่ะใช่ค่ะ
จากความรู้สึกของน้องๆ แสดงให้เห็นว่าจุดเด่นของโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ เป็นโครงการที่เรียนฟรี ช่วยเพิ่มประสบการณ์ และเปิดมุมมองในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น โดยผู้เรียนต้องมาอาศัยอยู่ในรูปแบบโรงเรียนประจำ มีหอพักแยกกันสำหรับนักเรียนชายและหญิง และแต่ละวันจะมีกิจวัตรประจำวันที่ต้องปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายโดยเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเช้า น้องๆ ต้องออกกำลังกาย และฝึกระเบียบวินัย จากนั้นก็ทำกิจกรรมเพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนตามปกติ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 14:30 น.หลังจากเรียนเสร็จแล้ว น้องๆ จะต้องเตรียมตัวฝึกซ้อมกีฬาที่ตนเองถนัด จนถึงเวลา 19 นาฬิกา โดยในการฝึกซ้อมแต่ละครั้งนั้น น้องๆ จะได้รับความรู้และเทคนิคต่างๆ จากโค้ชที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อช่วยสานฝันให้น้องๆ มีทักษะ มีความชำนาญ และนำไปต่อยอดในระดับอาชีพต่อไป
ผมเข้ามาตั้งแต่ม.4 ตอนนั้นอายุ15 ปีครับตอนนี้18 ปีก็3 ปีครับฝึกตัวเองในทุกๆวันเรื่องระเบียบวินัยยังไงก็สำคัญมีความสำคัญมีครูโค้ชแกก็คอยตามตลอดเวลาภูมิใจตัวเองนะที่ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็กฎระเบียบ ก็ค่อนข้างเข้มอ่ะโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนกีฬาอยู่แล้วครับ โดยส่วนตัวผมก็สนุกครับที่ได้อยู่กับเพื่อนๆอยู่หลายกันหลายๆคนนะก็อยากให้ทุกคนหันมาลองฝึกกีฬาดูครับมันฝึกหลายอย่างระเบียบวินัยความอ่อนน้อมถ่อมตนหลายอย่าง ประโยชน์ของมันมีเยอะอยาก ถ้าอยากห่างไกลยาเสพติดก็ สนใจทางกีฬาอยากให้พ่อแม่ส่งเสริม ลูกๆทุกคนมาเล่นกีฬาครับ
จะเห็นได้ชัดว่ากีฬาสามารถหล่อหลอมให้คนคนหนึ่ง มีลักษณะนิสัยที่ดี ช่วยปลูกฝังความมีวินัย การรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และการรักษากฎกติกาของสังคม ซึ่งเป็นพื้นฐานการสร้างเยาวชนต้นแบบ ที่จะเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัว โดยวัดผลสำเร็จจากน้องๆที่จบไป และได้รับราชการ รวมทั้งเป็นนักกีฬาทีมชาติ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสานฝันการกีฬาเนี่ยโรงเรียนไม่ได้เป็นผู้ดูแลงบเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนมาจากรัฐบาลนะครับซึ่งที่ผ่านมาท่านดูแลเป็นอย่างดีมากนะครับโรงเรียนเพียงแต่ใช้หัวใจในการที่จะพัฒนานักเรียนนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าให้โรงเรียนยืนยันนะครับโดยที่เรายืนยันเรื่องงบประมาณไม่ได้แต่เรายืนยันเรื่องหัวใจที่เราใช้แล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนานักเรียนเนี่ยครูทุกคนมีเต็มร้อยนะครับแล้วก็ตราบใดที่นโยบายของรัฐบาลยังคงเดิมโรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะครับครูผู้ปกครองแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทุกคนเนี่ย เราจะเดินด้วยใจที่เต็มร้อยในการที่จะพัฒนาลูกนักเรียนในเรื่องนี้ครับ
เมื่อนักเรียนเหล่านี้เรียนจบตามหลักสูตร ลำดับถัดไปคือการก้าวเข้าสู่การศึกษาที่สูงขึ้นในระดับอุดมศึกษาและอาชีวศึกษา โดยโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือจากสถาบันอุดมศึกษาและการอาชีวศึกษาทั้งในและนอกพื้นที่ เพื่อสนับสนุนโควต้าและทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในโครงการ ได้มีโอกาสศึกษาต่อในคณะต่างๆ รวมทั้งในการก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพนักกีฬา หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาทั้งในระดับประเทศและระดับโลก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศการฝึกซ้อมของน้องๆโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลาต่อไปในอนาคตน้องๆก็สามารถนำกีฬาที่ตนเองรักที่ตนเองชอบไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้นั่นก็ตอบโจทย์ตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ